เราเป็นรสชาติซึมมาวันแค่ลมาัดลมอารมณ์ตัดอยู่ที่เงินใ้ใจเท่าไหร่ ตนไปที่หน้าโอรสคุณพุ่นมีสงไวเพื่ออยู่อีกสักทีครับโอรสนี่โลกไม่พอแล้วเออดับหนุนหลบเป็นข้าพเจ้า